สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ Vagunnia Channel ในเกม Fate/Grand Order ใน part ที่สองกันต่อเลยนะผมก็เดี๋ยวเราจะไปลุยในส่วนของเนื้อเรื่องกันต่อนะแต่พอดีผมไม่ได้เข้านานเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าอ่าเราสามารถมีไอเทมของอัญเชิญได้ไหมผมจะเปิดสุ่มต่อนะฮะ อ่าก็รู้สึกว่าจะมีการสุ่มกาชาปองอ่า นี่ด้วยนะฮะกิลกาเมสด้วยนะฮะผมอ่าก็ไม่รู้จะได้แบบพี่ตู้ทองของเรานั่นเอง มา Grand Summoner กดเลย ปืดได้ไหม ได้เปล่าอือแหวบ เอ ไม่ใช่เซอร์วอนใช่ไหม ไม่น่าใช่เซอร์วอน อ้าวเซอร์วอนเหรอเอ้ยไม่ใช่สิมันไม่ได้เขียนว่าเซอร์วอนสักหน่อย กดอีกได้ปะ โอเค ซูมิกซูมิก ใช้ไม่ให้หมดเลยอ่าเพราะเดี๋ยวมันจะหมดเขตแล้วฮะ แหวบ ไม่ ได้ที่สร้อยคอของอ่าตระกูลของโทสกะนะฮะอืมอืมสามารถเพิ่มอะไรได้มั้งเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง อีกรอบนึง หมดแล้วหมดเลย แหวบ อืม เอ้ยได้เซอร์วอน โอ้ได้ไรเดอร์เหรอ ใครอ่ะ โอ้ยมีแล้วเมดูซ่าโธ่ เซ็งเลยได้เมดูซ่าเบิ้ล อืม งั้นกดอย่างนี้แล้วกัน กดนี้อีกสักรอบ ฟับ จวีบ อู้ โอ้ no ได้มังกือ อ่ะงั้นเดี๋ยว ต้องไอ้นี่ก่อนอันนี้จะได้ฟรีทุกวันนะครับผมมันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืน เที่ยงคืนนี่คือเวลาของญี่ปุ่นนะฮะ ไม่ ได้อะไร ได้ให้เพิ่มได้เพิ่มแบบเหมือนแบบเพิ่มเลเวลของพวกไรเดอร์อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวก่อนลุย อืมอัพก่อน ตอนนี้ปาร์ตี้รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ เลเวลของ อืมจะอัพของใครดี อัพเมดูซ่าก่อนแล้วกัน กินตัวเองได้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ผมได้จากของขวัญมานะ เป็นของดีเหมือนกันนะ อืม ลองดูอันหนึ่งมันจะขึ้นเท่าไหร่ ทำไมมันดาวตั้งเยอะแต่มันให้น้อยจังเลย <laughs> ยังไม่ค่อยรู้ความสามารถเท่าไหร่ด้วยสำหรับเกมนี้นะฮะ อัพอะไรอีกดีเดี๋ยว เอาเนี่ยออกไป <laughs> ไม่อยากได้เลย Berserker นี้ อืม เดี๋ยวค่อยหาที่หลัง อืม เอาอะไรอีกดี เอาอะไรอีกดี ฟืบลงมา เอานี้แล้วกัน อ่า ฟืบเพิ่ม level up อ่า ชืบใส่เข้าไป เรียบร้อย level up
今後ともよろしくお願いします。
เหมือนเธอพูดว่าอะไรนะโยโรชิโอเนไกชิมะหรือเปล่านะ เหมือนแบบยินดีรู้จักอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ได้ยินนะเสียงเมื่อกี้เบามาก <laughs> โอเคเราไปเล่นในเรื่องกันเลยดีกว่า มา ในเรื่องจุดเหตุการณ์ main หลัก จะอยู่ที่นี่นะฮะ next อ่าเป็น quest ที่ใช้ เอ พี เจ็ด โอเค แล้วก็จะเลือก support ไปคนหนึ่งนะฮะผม โอเค เลือกใครไปดี เลือกเซเบอร์ไปแล้วกัน อืม โอเค let's go บทที่เจ็ด Main Story รอมันโหลดหน่อยนะ ผมพอดีผมก็ใช้เน็ต Wi-Fi ของญี่ปุ่นมันก็ช้าๆบ้างอะไรอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ใช้เน็ตสายแลนนะครับผม
死力を尽くしてくるがいい。
เมื่อกี้ผมลืมดูเลยมันมีกี่มันมีกี่ช่วงอะเนี่ย อืม อ่าเออ
いいですね。お任せを。はい。
อืม เพราะว่าเมื่อกี้ผม เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าผมเลือกเซเบอร์สามสามหัวเหมือนกันหมดเนี่ย มันจะโจมตีแค่ตัวเดียวไง มันจะเสียเวลา แต่ถ้าผมทำอย่างเงี้ยเซเบอร์มันเก่งอยู่แล้ว ผมก็จะแบบเอาอย่างนี้เลยไง เอาตัวขั้นระหว่างกลางแล้วก็เลือกเซเบอร์อีกทีนึง มันจะได้ไปลุยอีกชั้นต่อไปเร็วๆเลยไงฮะ ถ้าเลือกสามตัวเมื่อกี้เซเบอร์จะฟันอยู่ตัวเดียวตัวนะตัวที่ตัวตัวแรกนะฮะ มันจะไม่ไปไหน โอเคเพราะเซเบอร์น่าจะฟันแรงเราจะอย่างนี้
お任せよ。
อืม
お任せ。
แล้วมันได้ arc ด้วยนะฮะผมนี่แฟบ
いいですね。
ฮัชฮะ อ๋อไม่ตายแฮะอืมอืม ถือว่าอืดอยู่มั้งอืม เออ จืบอสเกลตนสเกลตน A B C สเกลตน สเกลตันนะฮะผมมันคงสเกลตันแหละแต่คนญี่ปุ่นเรียกอะไรเงี้ยสเกลตันเรียกยากเลยกัน ก็ต้องเอาเนี่ยฮะ
行きます。
คุณหอกเนี่ยแหละอืม
了解です。行きます。
วิ่งได้เอ็กต้าเอ็กซ์แทรกนะครับผมเพราะว่าสามตัวได้ตัวการ์ดเหมือนกันอืออืมอือเออเออ
倒れて。
อืม เออโดนโอ้โหคิดจะเข้าหกร้อยกว่า ไม่เป็นไร อืม เพราะเซเบอร์เราก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วด้วย ใช้นี่แล้วกัน
了解です。はい。
เก็บให้กับฝั่งเราดีกว่า เผื่อไว้ใช้ถ้าไม่ตาย เฮ้ยโหโห จะตายไหมเนี่ย เออ มัวแต่คิดทางด้านนี้เอ้ยไอ้นั่นมันจะใช้ทางไม่ตายแล้ว อ้า โอเคนึกว่าจะใช้ท่าไม่ตาย ตกใจหมดเลย
はい、
นี่
お任せよ。
อืม
了解です。
โยไกเดส เพิ่ม buster เพิ่ม damage การโจมตี อืม โชะ เรียบร้อย เอาละ ต่อไปโต๊ะสุดท้ายของด่านนี้ฮะ มือ มือใคร เอาละเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดให้กับชิล ฟิวเพิ่มให้พันหนึ่ง ใส่ skill ให้หมด
本気でいきましょう。
ใส่ skill ให้หมดฮะตัวสุดท้ายแล้ว เพิ่ม attack
決着の時だ。
เพิ่มโล่ป้องกัน
ステータスアップ。頑張ります。
แล้วก็ทำให้อัมพาต ติดปะ ติดด้วย โอเคแล้วก็เอาตัวของเราเมดูซ่าดีกว่าเขามีแต่เมดูซ่านี่ได้ไหมเออไม่ได้ เพราะว่ารู้สึกมันยังขาดอะไรยังอย่างนะผมก็ยังไม่รู้เงื่อนไขเหมือนกัน
いいでしょう。いいでしょう。
อืมได้ extra attack
はあ？
เฮ้ยจุชุโชเชชุชะชุชะอือหือ
眠りな。
เชเชโชอือหืออือหือ
生贄になったのはそちらでしたね。
แล้วแล้วก็ผ่านด่านนี้ไปได้อย่างง่ายดายช่วงด่านแรกๆมันจะง่ายอยู่ครับ ไม่ต้องแปลกใจ โอเคมันยังไม่ทำความรู้จักแล้วกันเนอะ ต้องอีกรอบหนึ่งครับมันจะเนี่ยมันยังเหลือช่องสีอยู่อีกอันหนึ่งนะครับผมนะแล้วเข้าไปลุยกันต่อเลย อืม ชื่อ อืม เดี๋ยวผมขอลองนี่หน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไร เพราะเห็นมันเป็นรูปธงไง นี่คือผมเล่นไม่ได้ศึกษาอะไรมากเลยเนี่ยเดาจากเซนส์เอาเท่านั้น แต่คิดว่าน่าจะ ไปไหวแหละแหมไม่น่ายากหรอกแรกๆอยู่ Battle
気は乗りませんが。
อืม เอานี่ก่อนแล้วกัน
はい、了解です。行きます。
ให้มา ให้มาชูนะมายุมายุมั้ง มันอ่านว่ามาชุป่ะอืม
倒れて。
เพราะว่ามันตัวชี้กับตัวยูเล็กนะครับผมมันอ่านว่ามาชูป่ะนะไอตัวโลกผมมันน่าชื่อมาชู ก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอ่าพวกเซอร์วอนที่ไม่อยู่โผล่ในหนังนี่เท่าไหร่นะฮะอ่า
行くか。ああ。
ไอ้นี่คล้ายๆกับไอตัวแลนเซอร์เลยเนี่ย ทรงผม
燃えろ。
สีทรงผมหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม เป็น caster ด้วยนะฮะ
おら焼き尽くすぜ。
อืออืออือเออโดน โอเค ด่านแรกผ่านไปด้วยดี let's go battle ที่สอง Skeleton เอ บี ซี อืม น่าจะนี่ดีกว่า
行くか。
อืม
はっ。
ยิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปอีกที นั่นแหละ ของดับ เฮ้ยฮึบอืม โอ้ โอ้ยโดนฟันโดนฟันน้องโล่โดนฟัน อืม อ่าบัสเตอร์เดี๋ยวนะ นี่เลย
いい。
นี่เลยบัสเตอร์อย่างแรงเพิ่ม
行きます。了解です。
damage ในการโจมตีด้วย
はっ。
ฮกอืมฮกเข้าไปหนึ่งทีฮก
や
อืมเจอน้องหอก ตบเข้าให้ เอาละ ชั้นสุดท้าย มือขยัน มือขยี้ เดี๋ยวใส่โล่ให้ก่อน
ステータスアップ。
頑張ります。
เดี๋ยวดูข้างล่างดิ โอเค เพิ่ม damage ให้กับเมดูซ่านะฮะ <coughs> โอ้ย เพราะเมดูซ่ามันมีสามไพ่อยู่พอดี อืม เอาเลย
いいでしょう。
อีเดชูอืม ฮึบ อืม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 
眠りなさい。
ชอบเวลาฟันแบบ อืมแบบชอบฟันในพวกฟันเร็วๆอ่ะแบบชึกชักชึกชักชึกชักชึกอืม เออ โอ้โหสี่ร้อยสิบเอ็ด อืม
俺は割と手強いぜ。
อืม เดี๋ยว ใส่ให้เมดูซ่าก่อนดีกว่า
シェータさん。
เมดูซ่ามันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ด้วย เอาอะไรดี เอาอาร์คดีกว่า มันจะได้ห้ามไม่ตายด้วยฮะ
了解です。
อาชิบหาย แคนเซอร์ไม่ทันละ อืม ลุย อืม อืม ฮอปอึดอึดอึด ไม่ตายแฮะ อุ้ยตายเว้ย น้องโลเราตีติด critical อ่า
さて、ここからだ。
เพิ่มหลบวะเพิ่มหลบนะฮะ ให้กับตัวเอง <laughs> เอาละ เป็นอัมพาตซะ
終わりました。
น่าติดด้วย แล้วก็นี่เลย ไปกดผิด เมดูซ่า
いいでしょ
เมดูซ่า
う。お任せを。いいでしょ
อืม โจมตียังรั่ว ฮึบ โชะเชะ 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 อืมโชะเชะ
う。眠りなさい。
อืม อืม อืม
お疲れさん。
ผ่านแล้ว
いい具合の焼き加減だろう。
โอกาเลสมะ เหนื่อยหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ๊ะ quest เคลียร์แล้วได้มาอันหนึ่ง โอ้ มีด่านเพิ่มเติมแฮะ โอเค โอ้ main quest ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราไปลุยกันต่อดีกว่า อืม เอาเจนี้ไปดีกว่า ไอเดี๋ยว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  อืม ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน นี่แหละ นี่แหละ อืม บทที่แปด โอเค ผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน อืม มาแล้ว อ๋อ มีแค่อันเดียว อือหือ ถ้ามีอันเดียวก็ ใช้เลย
ステータスアップ。頑張ります。
กัมบาริมัส นี่ กัมบาริมัส จะพยายามนะฮะ ประมาณนะ กัมบาริมัส เอ๊ะ ไอ้นี่ damage แรงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอบัตเตอร์มันมีทั้งสี่ใบเลยผมจะเอาบัตเตอร์อยู่แล้ว
軍神の力、我が手にあり。
อืม เดี๋ยวนะ ถ้าบัตเตอร์มันแรงอยู่แล้ว เดี๋ยว นี่เลย ให้กับเซเบอร์ ชื่ออาดูเทล่านะครับผม ชื่ออ่าน ถ้าอ่านตามคาตาคานะอาดูเทล่า น่าจะอ่านว่า อันเทล่ามั้ง น่าชื่ออันเทล่านะ อาเทล่า โอเค จะให้อาเทล่าโจมตีก่อนช่วงแรก ลองมาก็นี่
いいでしょう。
เพราะคิดว่าโจมตีทีเดียวน่าจะตายเลยนะ อืม เลยจะแบ่งให้แบบโจมตีสองตัวเลย ฮึบ นี่ นี่ไงว่าแล้ว อืม
はあ？
โห อืม แล้วก็ หออีกที อืม เรียบร้อย New Enemy เอ้า ศัตรูตัวใหม่มา มาอีกตัว อ๋อ พวกตัวสำรอง มันก็เป็นเหมือนเราครับ มันจะมีตัวสำรองด้วย อืม โอเค มีตัวสำรอง
あ、はい。
อืม เพิ่มอาร์คเลย
そう。
ฮึบ อืมอืม
や
นั่นดาบ น่าจะเป็นดาบสีลุงมา ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดของเซอร์วอนที่ชื่ออาร์เทล่านะครับผมนะ อืม อู้ ไม่เจ็บไม่คัน สิวๆ โอเค ให้เมดูซ่าเลยครับ เมดูซ่าครบสามหัวพอดี สามไพ่ ฮึบจ้ะฮึบจ้ะฮึบจุ๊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 บแต่ฟันเบาแฮะ อืมอืมอืมโอ้ยอีกนิดเดียวเอง แต่คิดที่เข้ามาบานเลย เออ อืม
そうか。はい。
โอเค แค่อันเทล่าตัวเดียวก็จบแล้ว เอ้ย โชว์เขาให้
戦闘終了。
ซินโตซิโย
なんとかなりましたね。
โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสัก mission หนึ่งแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อืม เพราะว่ามันอันด่านนี้ต้องใช้โหสามนั่นแน่เร็วผมก็ยังไม่อัพมันก็ยังไม่พอเยอะด้วยก็นะได้อีกอันนึง อืมเอ้ยมีคนได้ตู้ทองด้วยอ่ะสุดยอดอ่ะคิวก็แมสอ่ะ เอาเซเบอร์มากัน let's go อ้าวมีอันเดียวแต่คราวนี้โหลดไวแสดงว่ามันจะมีพวกลูกสมุนด้วย เพิ่ม
本気でいきましょう。
damage ให้เซเบอร์ เพิ่มโล่
最大火力発揮します。
อืม เอาเซเบอร์ไว้ตรงนี้ก่อน
了解です。
แล้วก็
お任せよ。
เซเบอร์ไว้ข้างหลังอีกทีหนึ่งคิดว่าน่าจะฟันทีเดียวตายมั้งน่านไงอืม ฮึบอืมโอ้ไม่ตายเสียดายอ่ะอืมอืม หอกจิ้มไปดันไปจิ้มเมดูซ่าเมดูซ่าบอกฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย คนหอกมาอื้อ แต่เราไม่หวั่น เซเบอร์ไปหนึ่ง เมดูซ่า แล้วก็เซเบอร์ กระโดดฟันหนึ่งชอ เมดูซ่าบอกเอามากแต่ไม่ตายเซเบอร์ฉันจัดการเองอืมอืม เหลือตัวเดียว จื้อเซเบอร์ฉิวๆขี้ๆอ๋อลืมไปมันมีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยว ใช้ skill เลย
決着の時だ。
อืมเอามาพึ่งเอาผ้าใช้หมด โอ้ไม่เป็นไร miss เซเบอร์นำหน้า แล้วก็ให้เมดูซ่าซะ ฮึบฮึบอืม ไม่ตายแฮะอืม โอ้โห critical แต่มันดูแต่แม่ มาโยไม่เป็นไรอืม
お任せよ。
นี่ ให้เซเบอร์จัดการเลย
お任せよ。
โช โชเชเช
叩き切る。
โชเชเชอือหืออย่างรัว
騎士の誓いは破れない。
ผ่านแล้ว level up หรือยังยัง master ล่ะ up แล้วเลเวลสิบเอ็ดแล้วจ้า ได้ point มานั่นด้วย ยังไม่ทำความรู้จักแล้วกันเด้อ โอเคครับเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Fate/Grand Order part ที่สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะฮะก็เกมนี้มันผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะมันเป็นไว้แบบว่าเออว่างๆก็มา cast อะไรอย่างงี้นะครับว่ามันเกมถือเราสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆมันจะมีด่านไปเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นเกมที่แบบเราสามารถแบบสะสมเซอร์วอนที่เราอยากได้เซอร์วอนเก่งๆนะที่เราเห็นโหตามอนิเมะอย่างเงี้ยก็ช่วงแรกๆอาจต้องทนทนไปก่อนอาจจะมีได้ตัวที่เราถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่หลังๆเราก็ได้เหมือนกันเราก็จะได้เริ่มได้ตัวที่เราชอบมาแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวก็จะมีเกมอื่นตามมาด้วยเกมมือถือญี่ปุ่นมีอะไรน่าเล่นเยอะแยะเลยนะผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย